ตอนคุยกับคุณหมอค่ะ ก็ ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าอยู่ๆมันก็ไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บได้ปวดเลยอะ <laughs> ก็หายไป 50% แล้วค่ะ หายเลยค่ะ ตอนมาตอนแรกอะปวดมากเลยค่ะ พอหลังจากรักษาเสร็จรู้สึกหายไปปลิดทิ้งเลยค่ะ ตัวหนักมากเลย แล้วก็ขับรถมาแบบหน้ายุยี่มากเลย ปวดตรงเอวแล้วก็ต้นขาด้านขวาเอวชาค่ะ เป็นมาเป็นปีแล้วนะคะ นั่งทำงานคือเราก็ทนมาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว เราก็นั่งทำงานมาเรื่อยๆ ตอนแรกอะก็มาซื้อยาทานก่อน สั่งไปแล้วพอดีจังหวะว่าเราอาจจะไปใช้ชีวิตผิดพลาดไปเกิดความเสี่ยง แล้วก็พอมาหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็มากระตุ้นปุ๊บ มันหายไปหมดเลย ก่อนหน้านี้เคยไปจัดกระดูกค่ะ มันทรงๆก็ยังไม่ได้หายค่ะ เป็นคนกลัวเข็ม ก็เลยไม่ได้เลือก solution ที่จะมาหาฝังเข็มนะคะ เป็นคนกลัวเข็มมากๆเลย แต่พอคุณหมอ จิ้มไปมันไม่ได้เจ็บมากมายอะไรเงี้ย ทนได้ค่ะ คุณหมอสัมภาษณ์แล้วก็ถามก็หายไป 50% แล้วค่ะตอนคุยกับคุณหมอค่ะ ก็ ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าอยู่ๆมันก็ไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บได้ปวดเลยอะ <laughs> แล้วพอรักษาพอหลังจาก ฝังเข็มเสร็จก็มันหายไป 100% เลยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีตรงจุดเจ็บตรงไหนแล้ว ดีใจค่ะ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่ได้เป็นเหมือนเดิม แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เราก็จะไม่ป่วยอีกแล้วไม่เป็นโรคนี้อีกต่อไป อีก 5 ปีก็จะสวยขึ้น รวยขึ้นสาวขึ้น แข็งแรงขึ้น <laughs> ค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะสำหรับ คนที่เจ็บปวดอยู่ก็อย่าไปโฟกัสกับตรงจุดเจ็บนะคะ เวลาเราปวดเราอาจจะไปหมกมุ่นตรงจุดนั้นนะคะ เราก็ต้องคิดว่าใน 1 ปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง 5 ปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง ซึ่งความคิดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ฉุดเราลงนะคะ ต้องปรับความ mindset ตรงนี้ด้วย แล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆมาหาคุณหมอซันเนี่ย หายขาดแน่นอนค่ะรับประกัน